ทำไมไฟฉายแรงสูงต้องมี safety และนี่คือผลจากการที่เราเอาไฟฉายแรงสูงไปจ่อไว้แค่ 10 วิ ทีนี้ลองนึกภาพถ้าเราเอาไฟฉายแรงสูงใส่ไว้ในกระเป๋าโดยที่ไม่มี safety แล้วตัวไฟฉายบังเอิญเปิดเองไม่ว่าจะเป็นการกดทับโดยไม่ตั้งใจหรือมีของไปโดน จะเกิดอะไรขึ้น แล้วนึกออกป่ะบางทีเราไม่ได้เผลอแค่ 10 วิแต่เผลอเป็นนาทีจะอันตรายขนาดไหน ก็เลยจะแนะนำสำหรับใครที่ดูไฟฉายแรงสูงไว้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้รุ่นอื่นแนะนำให้ดูเรื่องระบบ safety ด้วย แล้วอย่าไว้ใจซองไฟฉายมากเกินไปถ้าเป็นซองธรรมดาแบบนี้ต่อให้ใส่ไฟฉายเข้าไปแล้ว ถ้าเราโดนกดทับด้านบน ไฟก็ยังติดได้อยู่ดี ดังนั้นเวลาเลือกพกไฟฉายถ้าเป็นไฟฉายทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรมาก แต่ถ้าเป็นไฟฉายแรงสูงแนะนำให้ดูเรื่อง safety นิดนึง อย่างเช่นตัวไฟฉายก็ต้องสามารถกดล็อกได้ อย่างตัวนี้สามารถล็อกได้เวลาโดนปุ่มไฟก็จะไม่ติด หรืออย่างตัวนี้ก็สามารถเลื่อนล็อกได้ แล้วก็ตัวต้นคลิปที่สามารถหมุนล็อกได้ พอเราล็อกแล้วก็จะเปิดไม่ติด เวลาจะใช้หมุนล็อกก่อน แล้วตัวนี้เป็นตัวเดียวที่ผมมีที่เขาให้ซองมาแบบกันเปิด คือตัวซองจะไม่เรียบๆแบบนี้ แต่ว่าเขาจะมีโดมที่ป้องกันการโดนปุ่ม แบบนี้ทำยังไงก็จะไม่กดเปิดเอง ก็ประมาณนี้คลิปนี้แค่อยากมาแชร์ว่าเล่นไฟฉายแรงสูงก็อย่าลืมระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยกันด้วย ส่วนตัวตรงนี้ผมรีวิวไปหมดแล้วไปย้อนดูกันได้